เผยสูตรลับซอสหอยนางรมคีโต ทำกินก็ดีทำขายก็เลิศ
ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับช่อง Hi to Girl วันนี้นะคะก็จะพาไปเห็นชุดอย่างนี้จะไปไหนดีล่ะ ไปช้อปปิ้งเหรอสอนหนังสือเหรอ คงไม่ใช่เนอะน้ำมันหอยสูตรคีโต มาดูส่วนผสมกันนะคะว่ามีอะไรบ้าง ขึ้นชื่อว่าน้ำมันหอยขาดไม่ได้ค่ะ คือ หอยนางรม หอยนางรม หอยตัวใหญ่นี่ใหญ่ๆๆเล็กๆใหญ่ๆเล็กๆแต่ว่าสดค่ะ แล้วก็ก่อนมาใช้นะคะ เอาไปล้างทำความสะอาดก่อนนะ เป็นเห็ดหอมแช่น้ำเตรียมเอาไว้นะคะ ขิงค่ะ ขิงซอยก็ซื้อมาจากตลาดได้เลยค่ะ ไม่ต้องมาซอยเองนะคะ สี่ หอมใหญ่ค่ะ ตัวนี้เราก็เอาไว้เพิ่มรสชาติเพิ่มความกลมกล่อมส่วนผสมย่อยๆก็คือ น้ำมันมะกอกค่ะ เอาไว้สำหรับผัดนะคะ erythritol ค่ะ เติมความหวานให้กับซอสหอยนางรม ดอกเกลือค่ะ ซีอิ๊วขาวและอีกอันหนึ่งที่เคยแนะนำไปนะคะในคลิปก่อนก็คือ xanthan gum เห็นไหมคะว่าที่บอกว่ามันใช้น้อยค่ะ มันใช้นิดเดียวเองเพื่อเพิ่มความข้นและก็หนืดให้กับน้ำมันหอยของเรานะคะ แต่ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องใช้ก็ได้ค่ะ นี่ส่วนผสมก็มีแค่นี้ค่ะ ง่ายๆนะคะ เดี๋ยวพาไปดูทดลองกันได้เลยค่ะ ก็เดี๋ยวเราจะมาสอนวิธีการหั่นนะคะ หอมใหญ่ก่อนที่จะเอาไปลงกระทะทำยังไงนะคะ ก็หอมใหญ่ทั้งลูกนะคะ ล้างปอกเปลือกให้สะอาดค่ะ ก็ สับอย่างนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะหั่นฝอยกันนะคะ เพื่อให้เวลาไปปั่นแล้วมันใช้งานได้ง่ายขึ้น ก็สับอย่างนี้นะคะ ก็นี่ ก็ยังไม่ต้องสับให้ขาดนะคะ ก็หั่นแบบนี้ แล้วก็ หั่นแบบนี้นะคะ ก็เหมือนกับหั่นครั้งเดียว ไม่ต้องเสียเวลาซอยสองสามรอบ นี่ก็ง่ายทำง่ายๆอย่างเห็ดที่เมื่อกี้เราแช่น้ำไว้นะคะ ก็มาสัมผัสดูพอมันนิ่มใช่ไหมคะ ก็เอามาหั่น ถ้าเกิดว่าเครื่องปั่นใครมีความสปีดแข็งแรงพอมีมอเตอร์ใหญ่ มาเริ่มวิธีทำเลยนะคะ ขั้นตอนแรกก็คือต้มน้ำนะคะ เห็ดหอม ส่วนน้ำเห็ดอะนะคะ ก็ยังไม่ต้องทิ้งนะคะ เดี๋ยวเราเอามาเป็นส่วนผสมตอนที่เราจะทำซอสหอยนางรมกัน เพราะฉะนั้นก่อนที่จะเห็ดมาแช่น้ำอะค่ะ เห็ดควรต้องผ่านทำความสะอาดก่อนนะคะ จะได้น้ำที่เดือดอยู่แล้วนะคะ ก็ยังไม่ต้องทิ้ง เดี๋ยวเราจะเอามาต้มหอยนางรมกัน ที่เราเสด็จน้ำเอาไว้ลงไปต้ม มันเป็นเซตตัวแล้วตักหอยขึ้นมาพักเหมือนเดิมนะคะ น้ำก็ยังไม่ต้องทิ้งค่ะ เดี๋ยวเราเอาไปใช้ต่อ ในส่วนผสมถัดไป ถ้าเราทำทานเองเนี่ย เราก็จะได้เนื้อหอยนางรมแบบแท้ๆเลย แล้วก็ปราศจากสี ปราศจากสารสังเคราะห์นะคะ ก็ดีต่อสุขภาพ ถึงแม้จะทานคีโตหรือไม่ทานคีโต สูตรหอยนางรมสูตรนี้ก็รับประทานได้ค่ะ ดีทั้งคู่ ต่อไปเราจะมาผัดส่วนผสมให้มันหอมก่อนที่จะไปปั่น กระทะร้อนแล้วนะคะ ก็ใส่น้ำมันที่เราเตรียมไว้ หอมใหญ่นะคะ ที่เราหั่นซอยไว้เมื่อสักครู่นี้ลงไปผัด ให้มันเกิดความหอม หรือว่าให้หัวหอมเนี่ยมันสุก การสังเกตว่าหัวหอมมันจะสุกหรือยังก็คือ เราดูจากว่าให้มันสุกใสนะคะ แต่ว่าในสูตรนี้ขอผัดให้มันเริ่มออกเป็นคาราเมลนิดๆ เป็นสีน้ำน้ำตาลอ่อนๆนะคะ มันจะได้หอมของกลิ่นคั่วกระทะเล็กๆนะคะ ก็ผัดไปเรื่อยๆ เห็นว่ามันเริ่มใสมากขึ้นนะคะ เราก็ใส่ เห็ดหอมค่ะ ที่เราหั่นเตรียมไว้เมื่อกี้ลงไปผัดต่อ หอมไปสามบ้านแปดบ้าน หอยนางรมนะคะ ที่เราลวกไปเมื่อสักครู่นะคะ มาใส่ลงไปผัดต่อเช่นกัน ผัดไปเรื่อยๆค่ะ ก็ตามด้วยขิงนะคะ ที่เราเตรียมไว้นี่นะคะ ใส่ลงไปค่ะ ขิงเนี่ยมันจะช่วยดับคาวนะคะ แต่ว่าสมมุติว่าถ้าใครไม่ชอบกลิ่นขิงอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่ต้องใส่ไปนะคะ ก็ไม่เป็นอะไร ก็แล้วแต่คนชอบ แต่ว่าโดยโดยส่วนตัวเก๋เอง เก๋ว่าใส่ขิงเข้าไปอะค่ะ มันก็เพิ่มเสน่ห์ ขิงเป็นยาระบายอ่อนๆนะคะ แล้วก็มีประโยชน์ทำให้เลือดลมเราเนี่ยเออเดินได้ดีนะคะ ก็ใส่เข้าไปก็ดีค่ะ ทำให้มันอาหารมันกลมกล่อมขึ้นด้วยนะคะ ต่อไปนะคะ เมื่อมันเริ่มแห้งแล้วก็เริ่มเปลี่ยนสีนะคะ เป็นสีน้ำตาลอ่อนๆเนี่ย ก็ให้ปรุงรสนะคะ ปรุงรสส่วนผสมของเราก็จะมีนี่ค่ะ ซีอิ๊วขาวนะคะ ใส่ไปเลย เพิ่มความเค็มด้วยดอกเกลือนะคะ แล้วก็มีแร่ธาตุด้วยใส่เข้าไปค่ะ อีริทริทอลนะคะ เติมความหวานเข้าไป หวานตัวนี้เป็นหวานแบบเอ่อทำให้ร่างกายเราไม่หลั่งอินซูลินนะคะ เป็นน้ำตาลแอลกอฮอล์ เราใช้น้ำเดิมนะคะ นี่ค่ะ ที่เมื่อกี้เราใช้สำหรับต้มเห็ดหอมนะคะ กับหอยนางรมเราสามถ้วยตวงค่ะ ก็ตวงไว้ใช้ได้เลย นำน้ำนะคะ ที่เมื่อกี้เราตวงไว้นะคะ มาเทลงไปในส่วนผสม ก็ต้มให้เดือดนะคะ น้ำก็คือเดือดจัดเห็นว่ามีฟองอากาศ ปะทุปะทุปะทุแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาใส่แซนเทนกัมนะคะ ที่การใส่ก็เหมือนเราใส่แป้งเวลาเราทำราดหน้านะคะ จะเอาช้อนนะคะ มาบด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 นะคะ ให้มันแตกตัวกันนิดนึงนะคะ แล้วก็ใส่เข้าไป คน ให้มันหายจับตัวกันเป็นก้อนนะคะ มันจะไม่เหนียวเลยทันทีในหม้อนะคะ แต่ว่าความเหนียวหนืดอะค่ะ เมื่อเย็นลงนะคะ ถ้าเกิดเจอมีมีก้อนๆเราก็เอาตะหลิวนะคะ กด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  พอปล่อยเดือดเสร็จปุ๊บนะคะ เราก็ปิดไฟค่ะ เดี๋ยวเราจะเตรียมตัวนะคะ ให้มันเย็นสักนิดนึงนะคะ เวลาปั่นเครื่องมันจะได้ไม่ต้องแบบว่าหมดก็ใช้เป็นเอ่อตัวบดพริกนะคะ ก็เป็นโถปั่นเล็กๆแค่นี้เอง เดี๋ยวเราก็จะมาตักนะคะ ส่วนผสม เข้าไปในโถ
Oh, let me up with a bright smile, no, no. Let me in the door.
ให้ดูนะคะ เดี๋ยวเราจะเปิดพร้อมกันนะคะ นี่นะคะ อันนี้คือน้ำมันหอยนะคะ แบบที่เพื่อนนะคะ เอาไปทำแล้วชอบแบบข้นๆ ก็สามารถที่จะเพิ่มแซนแทนกัมเข้าไปได้อีก จะเห็นว่าในส่วนผสมนะคะ จะมีแบบเนื้อหอยนะคะ จะเห็นเลยว่ามีมี texture ของหอยของขิง เห็ดหอมนะคะทานแล้วก็หอมมากด้วย ถ้ากลิ่นทะลุเข้าไปหอยสูตรคีโตของเราเนี่ยเก็บนะคะในภาชนะที่จะขวดก็ได้จะกระปุกก็ได้จะกระป๋องก็ได้นะคะ ปิดให้สนิทแล้วก็เข้าตู้เย็น สูตรนี้สามารถเก็บได้นานถึงหกเดือนนะคะ
Sky looking high.
เสร็จแล้วเห็นไหมคะอยู่ใกล้ๆนะนี่ น้ำมันหอยสูตรคีโตนะคะ วันนี้ที่เราทำมานะคะ ตั้งแต่ต้นคลิปจนจบเนี่ย เราได้ของออกมานะคะ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย มิลลิลิตร นะคะ ก็ประมาณสักถ้าเปรียบเทียบไปซื้อตามห้างทั่วไปก็ประมาณสักขวดครึ่งถึงสองขวดนะคะ ก็ถือว่าได้ปริมาณเยอะนะเทียบให้ดูนะคะว่า น้ำมันหอยที่ทำทานเองนะคะ เดี๋ยวดูนะคะสีนี้กับน้ำมันหอยนะคะที่ซื้อมาจากท้องตลาดนะเก๋เองเก๋ก็ซื้อมากินเหมือนกัน แอบสงสัยเหมือนกันนะคะว่าน้ำมันหอยที่บอกว่าใส่หอยใส่ส่วนผสมต่างๆโน่นนี่นั่นโน่นที่คีโตทานได้นะคะ แต่ว่าสีมันเป็นแบบนี้ค่ะ แล้วก็จะสังเกตดูว่าใส นะคะ เดี๋ยวให้หมุนดูรอบๆนะคะ มันใสใสใสจน จนก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาใช้ หอยแบบไหนนะคะ หรือจะกรองหรือเปล่าที่เห็นนะคะจากการทำเอง เปรียบเทียบนะคะกับซื้อทาน เพื่อนๆลองดูนะคะจากคลิปก็ทำให้เห็นแล้วนะคะ ว่าเป็นยังไงก็พิจารณาดูแต่สิ่งที่อยากให้นึกถึงเลยก็คือสุขภาพค่ะ ไม่ว่าเราจะทานคีโตหรือไม่ทานคีโตนะคะ เราก็ควรจะเลือกใช้วัตถุผสมจริงๆจากธรรมชาติ โดยเฉพาะถ้าเลี่ยงได้ก็คือเลี่ยงในพวกของสารสังเคราะห์นะคะ สีสังเคราะห์ วัตถุแต่งกลิ่นแต่งสี ต่อให้เราจะไม่ทานคีโตหรือเราทานคีโต ร่างกายของเราค่ะ ก็ไม่ควรได้รับสิ่งเหล่านี้เข้าไป เพราะฉะนั้นถ้ามีเวลานะคะ ประมาณสักเบ็ดเสร็จสัก สามสิบ นาทีนะคะ ถึง สี่สิบ นาที ให้เวลากับการสนุกในการทำอาหารค่ะ เพื่อนๆนะคะก็จะได้ เอ่อของอร่อยนะคะ ของดีไปปรุงอาหารนะคะ อย่างตัวนี้ค่ะ น้ำมันหอยสูตรคีโต เดี๋ยวคลิปต่อๆไปนะคะ ก็จะมีทำเมนูอื่นๆ ให้เพื่อนๆได้เอาไปลองทำกันต่อนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามชมคลิปในวันนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบนะคะ หรือว่ามีคอมเมนต์หรืออยากข้อมูลเพิ่มเติม หรือต้องการสอบถามเพิ่มเติมนะคะ ก็คอมเมนต์กันมาได้ใต้ด้านล่างคลิปนะคะ เดี๋ยวเก๋ก็จะมาตอบทุกข้อคอมเมนต์ทุกข้อความที่ถามถึงนะคะ อยากให้ทำเมนูอะไร อยากให้ทำอะไร อยากให้พาไปดูเครื่องปรุงอะไร หรืออยากจะเจาะลึกเครื่องปรุงอะไร วิธีการทานอะไรนะคะ ก็คอมเมนต์กันมาค่ะ ก่อนจากกันนะคะ อย่าลืมกดติดตามนะคะที่ Subscribe ที่ช่อง Hi to Girl นะคะ เราก็จะมีสาระดีๆ มีประโยชน์ดีๆสำหรับน้ำมันหอยคีโตในวันนี้นะคะ ก็เป็นสูตรที่แนะนำสำหรับจะทำทานเองก็ดีนะคะ จะทำจะทำขายก็ยินดีค่ะ